วันนี้ก็ได้มาเอาสับปะรดสองคน สองเฒ่า วันนี้ได้เต็มรถไหมตาเอ้ย จะได้เต็มรถไหมเนาะวันนี้เนาะ สับปะรดทำไมยังมีแต่หญ้าแต่ตา โอ้ รกจริงๆ เว้ย
เอาไปทิ้งนี่
เออ เอาไปยังไงก็เอาไป สุดเอา เออ นั่นแหละ
โอ้ย กดสีแดงไง สองตายาย
สู้ๆ สู้สองตายายไปอย่างนี้แหละเฒ่าเอ้ย พอช้างได้กินหญ้าเท่าไรก็สู้เอาไป บุกเอา ให้มันเต็มรถนี่ สี่ห้าตัวแล้วเนาะ หาไป นี่ก็มันเหลือไม่หลาย เหลือแค่นี้ แต่อีกแล้วว่าจะสองสามรถอีกอยู่เนาะ บุกบุกสู้สู้ หญ้าก็มีแล้วแหละ ยังอยู่สับปะรดกิน ตอนกลางคืนมันมีให้กินก็ต้องกิน ต้องมาเอา ต้องมาเอาทุกเวลาทุกวันแหละ เช้า ตอนเช้ามาเอาสับปะรด ตอนเย็นก็ไปเอาหญ้า ถ้าไม่ตัดก็ไม่พอกิน มันหลายตัว ช้างตกงานเนาะ จักทำไง สู้ๆ ไปงั้นแหละ เผื่อมันได้ ช้างตกงานก็ลำบากนี่แหละ เผื่อมันมีงานทำก็จะได้กินสมบูรณ์ดีอยู่ดอก แค่นี้เลยจ้ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้ะ ช่องใบเตยแฟมิลี่ ยูทูบ เต็มรถเลยตาเอ้ย มาเอาสับปะรดกับขยาย ช้างห้าเชือกอะ เอ้ย สู้เอาไปงานเลย หาช้างกิน มีช้างหลายตัวก็มีคนที่ดูแล คนเขาดูคือไว้เขาก็ไป หาไว้ได้ก็ทิ้งแม่ไป แม่ก็อยู่สองตายายอย่างนี้เลย หาสู้ไปเรื่อยๆ อย่างนี้เลย เอ๊ะ เต็มรถไหนวันนี้ สับปะรดก็สวยดีอยู่วันนี้ สู้ๆ จ้า อ่ะ เออ ได้เต็มรถแล้วตา กลับบ้านได้แล้วเราอะ สายแล้ว ช้างจะร้อนแดดไป ตา กลับบ้าน เออ ได้เต็มรถแล้ว วันนี้มาเอาสับปะรดไปให้น้องใบเตย แล้วก็น้องใบเตย แล้วก็น้ำหวาน น้องชา ผัดไทย ดอกเหมย อ่ะ วันนี้ได้กินอิ่มๆ อร่อยๆ อ่ะ สับปะรดเต็มรถแล้ว วันนี้กลับบ้านได้แล้ว ตากลับบ้านนะตา อ่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องน้องใบเตยแฟมิลี่ยูทูบด้วยเด้อจ้ะ ขอบคุณมากๆ จ้ะ